My God.
Everybody's looking for love. Ain't that the reason you're at this club? We gotta fight for this You only get one shot.
So in love.
You ain't gon' find a dance with him. Can you hear me? I got a solution for you, girl.
วันนี้ครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะนักเรียน
ออกกำลังกายบทที่6
ดูซิเรื่องอะไรเอ่ย หน่วยการเรียนรู้ที่6
วันนี้มีการบ้านไหมคะ
ลูก
วันนี้มีการบ้านไหมคะ
อาการบ้านอย่าเพิ่งถามนะลูกเนาะเรียนก่อนฟังก่อน หน่วยการเรียนรู้ที่6เรื่องการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกาย ถ้าพูดถึงการ ออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายนักเรียนนึกถึงอะไรครับ การอะไรเอ่ย มีใครตอบได้ไหม
การออกกำลังกาย
การออกกำลังคำว่าการออกกำลังมีการออกกำลังกายยังไงบ้าง
การออกกำลังกายค่ะ
ที่หนูเคยออกตอนป.1 มีอะไรบ้างลูก มีการบริหารอะไรบ้าง เคยทำอะไรบ้างครับ
การบริหารร่างกาย
บริหารร่างกายบริหารยังไง มีท่าอะไรบ้าง
เออ
จำได้ไหมที่วอร์มร่างกายตอนป.1 เริ่มจากตรงไหนก่อน
จำไม่ได้
กระโดด
กระโดด
ปลายเท้า
เขย่งปลายเท้า
เขย่งไปเท้า
แล้วมีอะไรอีกลูก
แล้วก็โดด
หมุนเข่า
จากเท้าแล้วขึ้นมาที่ตรงไหนอีก
หมุนค่ะ
โดดมา มาที่เข่าต่อ
ค่ะ
จากเข่าก็มาที่ลำตัว เสร็จแล้วก็มาที่หัวไหล่
ใช่ครับ เอวครับ
สุดท้ายอยู่ที่การบริหารคอนั่นเอง
เอวครับ
วันนี้ เราจะมาดูว่าการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายนั้นมีอะไรบ้างนะ
หนาว เบีย
วันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะลูก
กล้องก่อน
เรามาดูคลิปวิดีโอกันก่อน
กิจกรรมทางกาย กิจกรรมทางกายนั้นจะครอบคลุมกิจกรรม 3 กลุ่มคือ 1. กิจกรรมประจำวันหรือกิจวัตรประจำวัน เช่น การทำงาน การกินข้าว การรดต้นไม้ค่ะ 2. กิจกรรมการเดินทาง เช่น การเดินเท้าหรือขี่จักรยานไปทำงาน การโดยสารรถสาธารณะค่ะ 3. การออกกำลังกายและกิจกรรมสันทนาการ การไปเล่นกีฬาต่างๆ เช่น วิ่ง เล่นฟุตบอล เล่นปิงปอง เต้นรำ การทำกิจกรรมทางกายทำให้เราออกแรงแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ ออกแรงระดับเบา จะรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยขณะออกแรงอย่างเช่นการเดินนะคะ ออกแรงระดับปานกลาง จะรู้สึกเหนื่อย แต่ยังพูดเป็นประโยคได้ มีเหงื่อซึม ซึมเช่น การเล่นปิงปองหรือว่าเล่นแบดค่ะ ออกแรงระดับหนักจะรู้สึกเหนื่อยหอบพูดไม่เป็นประโยค มีการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ และทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นการเล่นฟุตบอลค่ะ การออกแรงทำให้เกิดการเผาผลาญพลังงานที่ได้รับจากการรับประทานอาหารนะคะ งั้นเราไปดูตัวอย่างกันว่า ถ้าคุณรับประทานอาหารเข้าไปแล้ว คุณต้องวิ่งทั้งหมดกี่กิโลเมตร ข้าวขาหมู 1 จาน ให้พลังงาน 690 กิโลแคลอรี่ คุณจะต้องวิ่งทั้งหมด 11 กิโลเมตรค่ะ ช็อกโกแลต 100 กรัม ให้พลังงานทั้งหมด 242 กิโลแคลอรี่ คุณจะต้องวิ่งทั้งหมด 3.9 กิโลเมตรค่ะ กาแฟเย็น
ถ้า
1 แก้ว ให้พลังงานทั้งหมด
เข้าไปแล้ว
116 กิโล
เปิดไมค์แล้ว
แคลอรี่ จะต้องวิ่งทั้งหมด 1.8 กิโลเมตรค่ะ คุณอย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ ถ้าต้องการทำกิจกรรมทางกาย ไม่ใช่แค่เผาผลาญพลังงานแต่มีประโยชน์อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบกล้ามเนื้อและกระดูก
คุณต้องวิ่ง 50 กิโลกรัม
ช่วยเสริมสร้างการทำงานของหัวใจ
ถ้าคุณแดกอาหาร
ปอด และการไหลเวียนโลหิตของร่างกายให้ดีขึ้น เป็นการใช้พลังงานเพื่อเผาผลาญไขมัน น้ำตาล ลดภาวะน้ำหนักเกิน ลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดระดับไขมันในเลือดค่ะ เพิ่มความแจ่มใสและความกระตือรือร้น ลดความเครียด ภาวะซึมเศร้า นอนหลับสบาย และลดความอยากบุหรี่อีกด้วย ระบบทางเดินอาหารทำหน้าที่ได้ดี ท้องไม่อืดท้องไม่เฟ้อนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ยืนยาว ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่ะ ออกกำลังกายอย่างไรให้เหมาะสม ทารก พ่อแม่ควรดูแลทารก โดยช่วยให้เด็กเกิดการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆ เป็นประจำทุกวัน เพื่อกระตุ้นพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวของเด็กค่ะ เด็กหัดคลานควรเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายแต่ละส่วน 30 นาที และทำกิจกรรมเล่นทั่วไป 60 นาที เด็กก่อนวัยเรียนควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมง โดยออกกำลังกาย 60 นาที และทำกิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆ เพื่อเคลื่อนไหวร่างกาย 60 นาทีค่ะ เด็กอายุ 5-18 ปี ควรออกกำลังกาย และทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายอย่างน้อยวันละ 60 นาที ผู้ใหญ่อายุ 19-64 ปี ควรออกกำลังกายที่ออกแรงระดับปานกลาง อย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาที หรือออกแรงระดับหนักสัปดาห์ละ 75 นาทีค่ะ ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป เลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับร่างกายอย่างเช่น การเดิน การวิ่งช้าๆ โยคะ มวยจีน การแกว่งแขน หรือบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้ามีโรคประจำตัวต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดอาการผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น หน้ามืด หรือใจสั่น ควรชะลอการออกกำลังกาย หรือหยุดและควรปรึกษาแพทย์ค่ะ เตรียมตัวอย่างไรให้พร้อมก่อนการออกกำลังกาย ควรประเมินร่างกายตัวเองก่อนออกกำลังกาย หากท่านมีโรคประจำตัว ควรตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ เพื่อให้รู้ความเสี่ยงของร่างกาย ซึ่งแพทย์ก็จะช่วยแนะนำได้ว่าควรออกกำลังกายอย่างไรนะคะ ควรอบอุ่นร่างกายหรือวอร์มร่างกายค่ะ ควรสังเกตอาการตัวเองระหว่างออกกำลังกาย หากมีอาการเหนื่อย ใจสั่น พูดติดขัดขาดเป็นช่วงๆ ควรชะลอการออกกำลังกายหรือพัก รวมถึงต้องไม่ลืมการคลายความอบอุ่นหรือคูลดาวน์เพื่อให้ร่างกาย ปรับตัวสู่สมดุลเดิมด้วยค่ะ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ 1. ตั้งเป้าหมาย สร้างเป้าหมายให้ตัวเอง 2. ควรทำกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ 3. เริ่มจากทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันจนเป็นปกติเช่น เพิ่มการเดินหรือใช้บันไดแทนลิฟต์ 4. มีกลุ่มทำกิจกรรมทางกาย เพื่อแลกเปลี่ยนสร้างแรงจูงใจค่ะ
เรามาดูการออกกำลังกายของเราบ้าง การออกกำลังกายใครขีดเขียนหน้าจอลูก ไม่ขีดเขียนนะลูก ลบก่อน การออกกำลังกายการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองครูขอถามหน่อยตรงนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนออกกำลังกายอะไรบ้างครับ มีใครออกกำลังกายบ้างไหม ตอนที่หนูอยู่ที่บ้าน
วิ่งเล่นครับ
วิ่งเล่นบางคนวิ่งเล่น
ตีแบดครับ
โอ้มีตีแบด
เคยค่ะ
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรโอ้เยอะแยะเลยเนาะ
ครับ
วิ่ง
หนูได้สเก็ตค่ะ
กระโดด อย่างเดียว
ต่อไปเรามาดูรูปแบบของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้น เขาบอกว่าการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงเป็นการให้กล้ามเนื้อออกแรงมากๆในครั้งหนึ่งหรือทำซ้ำกันหลายๆครั้ง เช่นแกว่งแขนและขาในน้ำ การออกแรงผลักดันลากดึงฉุดสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆการปาหรือเหวี่ยงกว้างให้สิ่งของนั้นเคลื่อนที่ไป ที่สุดกำลัง ออกแรงครั้งหนึ่ง ทำซ้ำกันหลายๆครั้งเช่นการแกว่งแขนและ ขาในน้ำนักเรียนเคยว่ายน้ำไหม ใครเคยว่ายใครว่ายน้ำเป็นบ้างครับ อยู่ป.2 เนี่ย
เคยครับ
ผมครับ
นักเรียนสังเกตดูตอน
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
เคยไปฝึกเรียนว่ายน้ำไหม
เคยค่ะ
สังเกตดูตอนที่ คุณครูเขาสอนครั้งแรกแรกๆเขาจะให้เราดีดขาในน้ำก่อนใช่ไหม
ตีขาในน้ำ
นั่นแหละดีดขาในน้ำก่อนใช่ไหมเพื่อสร้างอะไรครับ กล้ามเนื้อส่วนไหนให้เรามีความแข็งแรง
ขา
กล้ามเนื้อขาของเรานั่นเอง เห็นไหมไม่ว่ากิจกรรมอะไรต่างๆถ้าเราทำซ้ำๆกัน ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรา นั้นมีความแข็งแรงนั่นเอง อย่างเช่นในรูป นักเรียนเสื้อสีแดงกับสีเหลืองนี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่
ชักเขยอ
ชักเขยอชักเขยอใช้กำลัง ใช้กล้ามเนื้อตรงไหนครับ
แขน
กล้ามเนื้อตรงไหนที่เป็นหลักครับ
แขนค่ะ แขนค่ะ
กล้ามเนื้อไหนที่เป็นหลักครับ กล้ามเนื้อไหนที่ใช้ดึง
แขนขา
อ๋อแขนและขานั่นเองนะครับเนาะ
แขนและขาค่ะ
เรียนว่าสองทีมนี้ใครจะชนะ
สีแดง
ทำไมคิดว่าเป็นสีแดงครับ
สีเหลืองค่ะ
แต่ผลออกมาบอกว่าเสมอกันนะครับสองทีมนี้ไม่มีใครชนะใคร เอามาดูต่อไปลูก เขาบอกว่าการออกกำลังกายและการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง เป็นการออกกำลังกายที่ค่อยๆใช้แรงเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ ให้ปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางตามที่ต้องการ เช่น การเต้นแอโรบิก การแสดงท่ากายบริหารกิจกรรมเข้าจังหวะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยนะครับ เรียนทุกคนเลยนะ ต่อไปดูที่3ครับ การออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว เป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากๆ และ มีการเคลื่อนไหวระยะสั้นๆ เช่น การวิ่ง เร็วในระยะสั้น การวิ่งเก็บของ การกระโดดสูง การกระโดดไกล ต่อไปอย่างที่4นะครับ การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรง เป็นการออกกำลังกายที่ ใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวแบบเดียวกันทำซ้ำๆติดต่อกันเป็นระยะเวลาพอสมควร เช่น การเดิน การวิ่งเหยาะๆ การถีบจักรยาน หรือการว่ายน้ำ ก่อนอื่น เรียนดูรูปผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าการออกกำลังกายเพื่อนๆอย่าลืมอบอุ่นร่างกายเพื่อ ยืดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับการออกกำลังกายทุกครั้ง นักเรียนสังเกตไหมครับ ตอนที่นักเรียนลงมาเรียนพละศึกษาทำไมครูต้องให้นักเรียนทุกคนได้อบอุ่นร่างกายก่อนครับ เพราะอะไรครับ มีใครตอบได้บ้าง
ทำให้กล้ามเนื้อยืด
เพื่อไม่ให้อะไรครับ
ทำให้กล้ามเนื้อ
เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อของเราเป็นอะไรนั่นเอง
เป็น
ไม่ให้กล้ามเนื้อฉีกขาด
เก่งมาก ใครตอบแล้วลูก ไม่ให้กล้ามเนื้อฉีกขาด ใครตอบนะเมื่อกี้นะ นอกจากกล้ามเนื้อฉีกขาดแล้วยังช่วยให้กล้ามเนื้อเป็นอะไรครับ
ธีรพัฒน์ป้านม่วงครับ
อ๋อครับ
แข็งแรงครับ
เรามาดูท่าที่หนึ่งก่อน ก่อนคือท่าเรามาดูประโยชน์ก่อน ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ประโยชน์ของการออกกำลังกายนั้นนะครับ ก็คือช่วยให้ร่างกายของนักเรียนนั้นมีความแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ต่อไปมีความสนุกสนาน จิตใจร่าเริงแจ่มใส มีการฝึกสมาธิ และความมีระเบียบวินัย ฝึกความมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และสร้างความสามัคคีในกลุ่ม จำเกมที่คุณครูให้เล่นวิ่งวิ่งอ้อมอ้อมหลักได้ไหมลูก
จำได้
จำได้เกมนั้น เราเล่นเราสร้างอะไรครับความอะไรเอ่ยเราเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นทีม
เล่นเป็นทีมครับ
เล่นเป็นทีมแสดงว่า ในทีมของเรานั้นต้องมีความอะไรกันด้วยครับจึงทำให้ทีมของเราชนะ
สามัคคี
มีความสามัคคีแล้ว แล้วต้องมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ
น้ำใจนักกีฬา
เก่งมากลูกมีน้ำใจนักกีฬา เขาบอกว่ากิจกรรมทางกายนั้นเป็นกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติทักษะเคลื่อนไหว ร่างกายขณะอยู่กับที่ขณะเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบเพื่อฝึก ควบคุมการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆในร่างกายและทำให้ร่างกายมีความแข็งแรง ตัวอย่างของกิจกรรมทางกายปฏิบัติได้ดังนี้นักเรียน ถ้านักเรียนทุกคนยืนขึ้นลุก ลุกจากที่นั่งของนักเรียนก่อน ทุกคนเลยนะ เรามาดูท่าที่หนึ่งก่อนลูก เตรียมพร้อม ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น
เอ๊ะคุณครูเขาบอกอะไรล่ะ
พร้อมแล้วยกมือขึ้นลูกปิดไมค์ไว้ปิดไมค์ไว้ มาดูท่าที่หนึ่ง การบริหารคอนักเรียนเอามือจับเอวไว้ เอียงคอไปทางซ้ายลูกเอียงคอไปทางซ้าย นับพร้อมกันนับ1 ถึง 10 4 1นับพร้อมกันดังๆ1 ถึง 10นับ1ไม่ได้ยินเสียงเลย
1 2 3
ช้าๆลูก ทางซ้ายแล้วไปทางขวาบ้าง เปลี่ยนไปทางด้านขวานับ1
2 3 6 7 8 9 7 8 9 7
ต่อไปเปลี่ยนท่าลูก ท่าที่ ท่าเดิมลูกก้มศีรษะลงไปข้างหน้าลูกก้มศีรษะไปข้างหน้า นับ1 ถึง 10
2 3 4 5 6 7 8 9 10
10ต่อไปเงยศีรษะขึ้นลูกตามองบนเพดานนู่นข้างบนนู่นนับ1 ถึง 10 1
2 3 4
ต่อไปมาดูท่าที่สอง เอาหน้าที่สอง บิดลำตัวไปทางด้านซ้ายลูกลุกขึ้นก่อนอย่าเพิ่งนั่ง บิดไปด้านซ้ายก่อนนับ1 ถึง 10ค้างไว้
เอาเอว
ต่อไปเปลี่ยน ไปทางด้านขวาบ้าง
ด้านขวา
บิดไปทางด้านขวา
หนึ่ง สองสาม
ไปที่ สอง สาม สี่
ครูจะเช็คดูนะใครไม่ทำนะ
ห้า เนี่ยปิดกล้องหน่อย
ต่อไปท่าที่สาม ย่อเข่าลงลูกเอามือจับที่เข่า
เอาย่อเข่า
ย่อเข่าลงนับ1 ถึง 10
มองไม่เห็น
เอาสูง
1
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แป
เก้า
ดเก้า
สิบ
10ครบแล้วนะต่อไปท่าที่สี่
ข้อเข่าค้าง 10 นาที
การบริหารข้อเท้าเอาเท้าซ้ายก่อนลูก
เท้าข้อเท้าลูก
เอานับ1 ถึง 10 1
ข้อเท้า
เปลี่ยนข้างบ้างไปด้านขวาบ้างครับเปลี่ยนไปด้านขวาบ้างนับ1
แปด เก้า
ครบแล้วเนาะต่อไปมาดูท่าที่ห้า
อืม
บริหารข้อเท้าและข้อมือ ข้อเท้าอนุเวียนวิ่งอยู่กับพี่แล้วสะบัดข้อมือไปด้วยครับนับ1 ถึง 10สะบัดข้อมือไปด้วยลูก
วิ่งอยู่ที่แล้วสะบัดมือ นี้
สะบัดข้อมือไปด้วย
จับด้วยนี่เอา เอา นี่เอาวิ่งคนมือ
โอ้เก่งมากเลยมาดูท่าสุดท้าย การบริหารไหล่และช่วงแขนนักเรียนยืน เอามือจับที่เอวไว้ กางแขนออก เอานับ
ไปไกลๆ
กางแขนออกแบบนี้ลูก เรามือจับที่ไหล่
เจ็ด
โอ้เก่งมากเลยปรบมือให้ทุกคนเลยลูกนั่งลง นักเรียนเราทำไปเมื่อกี้ทั้งหมดกี่ท่าเอ่ย จำได้ไหมมีทั้งหมดกี่ท่า
6 ท่าครับ
6 ท่าทั้งหมด 6 ท่า
10 ท่า
เรามาฟังต่อ เดี๋ยว
55 15
เมื่อนักเรียนทำไปทั้งหมด6ท่าแล้วครูมาสรุปตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าการออกกำลังกายเป็นการฝึกฝนร่างกายและเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ทักษะ ทางร่างกายในการปฏิบัติเช่นเดียวกับกิจกรรมทางกาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายในรูปแบบต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะการ บังคับควบคุมการเคลื่อนไหวของอวัยวะในร่างกาย การออกกำลังกายและปฏิบัติกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพดีทั้งกายทั้งจิตใจสังคมและสติปัญญานั่นเอง ครูขอสรุปวันนี้เลย สั่งการบ้านนักเรียนก่อน วันนี้คุณมีการบ้านให้นักเรียนทำอยู่4ท่า ฟังให้ดีนะลูก เอามาดูท่าที่1นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะลูกทำแค่4ท่านะ ท่าที่1การบริหารคอ ทำทั้งหมดท่าละ10ครั้งท่าที่1ท่าอะไรนะ ท่าที่1 การ
การบริหารคอ
ทำท่าละกี่ครั้งครับ
10 ครั้งครับ
50ครั้งแล้วก็ทางเรียนถ่ายคลิปวิดีโอนะลูกต่อไปท่าที่2ท่าที่1ท่าอะไรนะ
10 ครั้ง
การอะไร
หารคอ
บริหารคอค่ะ
ต่อไปท่าที่2การบริหารเอว การบริหารเอวนี่ทำท่าละกี่ครั้งลูก
ก็10 ครั้งเหมือนกัน
ท่าที่2ก็10 ครั้ง
10 ครั้งเหมือนเดิม
ต่อไปท่าที่3การบริหารเข่าหรือยืนย่อเข่า
การบริหารเข่า
การบริหารเข่าค่ะ
นั่นเอง ท่านี้ทำกี่ครั้งเอ่ย
ก็10 ครั้ง เหมือนกัน
ท่านี้ก็10ครั้งเหมือนกันต่อไปท่าสุดท้าย
ที่4
4 การบริหารข้อเท้า
การบริหารข้อเท้า
การบริหารข้อเท้าค่ะ
ท่านี้ก็ 10ครั้งเหมือนกันนะครับ การบ้านวันนี้มีทั้งหมดกี่ท่าเอ่ย
สี่ท่า
สี่ท่าค่ะ
สี่ท่าทวนใหม่ท่าที่หนึ่งท่าอะไรนะ
ท่าที่
หนึ่ง
บริหารคอ
หารคอค่ะ
บริหารคอ ท่าละกี่ครั้งนะ
10 ครั้ง
50 ครั้ง
10 ครั้งครับ
สองการบริหาร
ค่ะ บริหารเอวค่ะ
บริหารเอวกี่ครั้งคะ
10 ครั้ง
10 ครั้งค่ะ
10
50 ครั้งสามการบริหาร
เท้า
เข่าหรือยืนย่อเข่านั่นเองท่านี้
บริหารเข่าค่ะ
เส้นบุ๋ม
ก็กี่ครั้งลูก
10 ครั้งเหมือนกัน
แล้วท่าสุดท้ายท่า
เส้นบุ๋มดีกว่าเส้นบุ๋มดีกว่า
การบริหาร
การบริหารข้อเท้า
เท้าค่ะ
10 ครั้งเหมือนกัน
ข้อเท้า อันนี้ก็ 10 ครั้งเหมือนกัน
เท้าซ้าย หมุนข้อเท้าขวา
วันนี้เรามีการบ้านทั้งหมดกี่ท่านะ
สี่
สี่
ท่าค่ะ
10 ท่าท่าละกี่ครั้งลูก
ท่าครับ การบริหารคอ
การบริหารคอค่ะ
ท่าละกี่ครั้งลูก
10 ครั้ง
50 ครั้งสำหรับวันนี้รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การออกกำลังกายและกิจกรรมทางกาย
กิจกรรมทางกาย
ให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัตินะที่ครูบอกทั้งหมดท่า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่เรียนที่บ้านหรือเรียนที่โรงเรียน ไอ้สุขศึกษาและพละศึกษาของกิจกรรมการออกกำลังกายเราก็ทำได้เหมือนกันนะลูก เนาะไม่ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนนะครับเนาะ โอเคครับวันนี้ใครมีคำถามบ้างครับ มีท่าไหนมีครับ
ไม่มีค่ะ
มีไหมเมื่อกี้ใครถามกันบ้านนะมีการบ้านแล้ววันนี้
ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มี
งั้น
โรมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวให้ศิวพาสบอกความเคารพก่อนลูก
โรมาเนี่ย ทั้งหมดทำความเคารพ ส
ส
วั
วัส
สดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
Everybody's looking for love. Ain't that the reason you're at this club? We gotta fight. You only get one shot. You ain't gon' find a dance with him. Can you hear me? I got a solution for you, girl.